สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2568 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นตัวเดียวเหนือใต้ สูตรคำนวณของแอดศรีสะเกษกันเอง สูตรนี้เป็นสูตรใหม่ของอาจารย์ทุกท่าน สถิติที่เห็นก็เป็นการคำนวณย้อนหลังนะครับ สำหรับงวดใหม่ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลข 1 ทุกท่าน สูตรนี้คำนวณได้เลข 1 นะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นตัวเดียวอีกสูตรนะครับ ที่นำมาแบ่งปันส่งต่อคุณผู้ชมครับ สูตรนี้ อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลข 7 ทุกท่าน ได้เลข 7 นะครับ แนวทางของแอดศรีสะเกษกันเอง ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางชุดเต็มนะครับ ชุดเต็มเหนือใต้ แอดศรีสะเกษกันเองคำนวณได้ทั้งหมด 15 ชุดด้วยกันนะครับ 15 ชุดด้วยกัน ใครชอบใครตามสูตรคำนวณของอาจารย์ก็ไปต่อยอดดึงชุดเด่นเอานะครับ ต่อมาครับจะเป็นแนวทางเด่น 10 หน่วยบนเลขเด่นแบบ 4 ตัวของแอดกรมเกตนุช งวดที่ผ่านมาก็คือใบด้านบนตรงกลางนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์หลุดไปทุกท่าน ไม่มี 2 กับ 4 นะครับ มีเลข 3 หลุดไปเข้าหลักร้อย หวยออก 32426 ทางเดินเลขของอาจารย์ 8 งวดหลังสุด หลุดไป 2 งวดนะครับ ที่เหลือเข้าหมด สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวามือนะครับ แอดกรมคำนวณได้ 1357 ทุกท่าน 1357 แนวทาง 10 หน่วยบนเลขเด่น 4 ตัว วันที่จะอยู่ด้านบนนะครับ วันที่ 1 เดือน 8 ต่อมาจะเป็นแนวทาง 10 บน 2 สูตรนะครับ มาพร้อมกับตัวชนเด่น สูตรคำนวณของแอดชายกูลนะครับ หรือว่าแอดคนชายแดน งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้นะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ตัวชนเด่น 2 ตัวทุกท่าน มี 3 มี 2 แล้วก็มี 6 ก็จะมีเลข 2 นะครับที่เข้าหลัก 10 บนแถมหลักร้อยมาด้วยก็คือเลข 3 ส่วนแนวทางงวดใหม่ของอาจารย์ก็ใบฝั่งทางขวานะครับ เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกัน จัดไปทุกท่าน 10 บนสูตรที่ 1 ของอาจารย์คำนวณได้ 70349 สูตรที่ 2 ได้ 790356 ได้ตัวชนเด่น 4 ตัว ก็คือ 7039 ทุกท่าน 7039 งวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2568 นะครับ ต่อมาก็จะเป็นคู่ชุดล่างของอาจารย์นะครับ ใบนี้อาจารย์คำนวณได้ทั้งหมด 9 ชุดด้วยกัน มี 73 79 77 13 19 17 43 49 แล้วก็ 47 วันที่จะอยู่ด้านล่างนะครับ แนวทางของแอดคนชายแดนครับ มาต่อกันที่แนวทางเด่นตัวเดียวของอาจารย์กรกาฬสินธุ์ งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้นะครับ อาจารย์ให้เด่นไปที่เลข 2 ตัวเดียว ปรากฏว่า 2 เข้าทั้งด้านบนด้านล่างเลยนะครับ มาทั้งด้านบนด้านล่างกันเลยทีเดียวเชียวหวยออก 3 2 4 2 6 สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวามือทุกท่าน อาจารย์กรคำนวณได้เลข 9 นะครับคำนวณได้เลข 9 มาลุ้นกันครับ 9 จะมาไหม แนวทางเด่นตัวเดียว ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ มาต่อกันที่แนวทางเด่นล่างเลขเด่นตัวเดียวของแอดบนดินแผ่นฟ้า สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับ อาจารย์คำนวณได้เลข 6 ทุกท่านงวดก่อน 6 ก็เข้าหลักหน่วยนะครับหวยออก 26 สำหรับงวดใหม่แอดบนดินแผ่นฟ้าคำนวณได้เลข 8 นะครับ ตามนี้ทุกท่านแนวทางเด่นล่างเลขเด่นตัวเดียว งวดประจำวันที่ 1 สิงหาคมนะครับ ปี 2568 ต่อมาจะเป็นแนวทาง 10 ล่างนะครับ ของแอดน้ำพุสูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับ อาจารย์คำนวณได้ 9 กับ 2 2 เข้าหลัก 10 นะครับหวยออก 26 งวดใหม่อาจารย์คำนวณได้ 8 4 5 6 ทุกท่าน 8 4 5 6 อาจารย์ติดดาวไปที่เลข 4 นะครับ แนวทาง 10 ล่าง ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่น 4 ตัวสูตรนี้ของแอดเณรแก้วนะครับงวดที่ผ่านมา เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 2 4 6 8 ทุกท่าน ก็มา 2 ตัวเลยนะครับ 2 กับ 6 งวดก่อนหน้านั้นก็เข้านะครับ มีเลข 1 งวดที่ออก 91 ส่วนงวดที่ออก 06 นี่ก็มา 2 ตัวเหมือนกันนะครับ สรุปแล้ว 3 งวดหลังสุดของอาจารย์เข้าทั้งหมด งวดใหม่จะอยู่ด้านบนนะครับ ฝั่งทางซ้าย เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 8642 นะครับ 8642 แนวทางเด่นล่างนะครับ เลขเด่นแบบ 4 ตัว มาต่อกันที่แนวทาง 10 หน่วยล่างนะครับ เลขเด่นแบบ 5 ตัวของอาจารย์เวียงพิงค์ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลข 2 นะครับ เข้าหลัก 10หวยออก 26 งวดใหม่ครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 90123 ทุกท่าน 90123 แนวทาง 10 หน่วยล่าง ต่อมาจะเป็นแนวทางล่าง 4 ชุดของแอดรัชนกมีโชคนะครับงวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายทุกท่าน แอดรัชนกคำนวณผิดไปแต้มเดียวนะครับคำนวณได้ 72 ทุกท่านหวยออก 26 นะครับ ส่วนแนวทางงวดใหม่ให้มาแล้วนะครับ ใบฝั่งทางขวามือของแท้แน่นอนนะครับ วันที่ 1 เดือน 8 หลัก 10 คำนวณได้ 9 กับ 5 หลักหน่วยคำนวณได้ 1 กับ 3 มัดกันได้ 91 51 93 แล้วก็ 53 ทุกท่าน ตามนี้ครับแนวทางล่าง 4 ชุดของแอดรัชนกมีโชค ถัดมาครับใบนี้จะเป็นจับคู่ล่างของแอดเอกเมืองย่าทุกท่าน งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้นะครับ เจ้าของข้อมูลมัดได้ 62 ก็เข้าตัวกลับนะครับหวยออก 26 สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือนะครับ วันที่จะอยู่ด้านบนทุกท่านวันที่ 1 เดือน 8 อาจารย์จับเข้าคู่ได้ทั้งหมด 6 ชุด มี 54 55 56 74 75 แล้วก็ 76 ถ้าชอบตัวเลขของอาจารย์ที่คำนวณได้ก็อย่าลืมตีตั๋วไปกลับด้วยทุกท่าน แนวทางของแอดเอกเมืองย่านะครับ สูตรคำนวณจับคู่ล่าง มาต่อกันที่แนวทางข้อมูลชุดล่างของเณรน้อยนะครับ งวดที่ผ่านมาหลุดไปทุกท่าน ไม่มี 26 นะครับ มี 24 ทุกท่านหลุดไปบนนะครับ หวยออก 32426 งวดก่อนหน้านั้นมี 19 มาตัวกลับ งวดที่ออก 06 นี่มาตรงๆ นะครับ สามงวดหลังสุดก็ตามที่เห็น งวดใหม่ใบฝั่งทางขวามือนะครับ จัดไปทุกท่าน แนวทางของอาจารย์ที่คำนวณได้ก็ตามนี้นะครับ มี 01 20 80 38 58 31 81 52 21 แล้วก็ 53 มาต่อกันที่แนวทางของแอดคนบ้านสวายนะครับ ชุด 3 ตัวที่คำนวณได้อยู่ฝั่งทางขวามือทุกท่าน 2 ตัวจะอยู่ด้านล่าง แนวทางของอาจารย์งวดก่อนใบที่ผมลงนั้นหลุดไปนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล ทุกๆ ข้อมูลเลยครับ